มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แม่ค้าขายมะพร้าวอ่อน อากาศร้อนร้อน ซื้อมะพร้าวอ่อนกินแล้วติดใจ ชื่นใจและชื่นใจ ชื่นใจ มะพร้าวน้ำหอม รสชาติกลมกล่อมซาบซ่าสานใน ผัวกินเมียหวาน ไม่ต้องใส่น้ำตาล กินได้ เชิญสิคะ คุณขา ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร เชิญซื้อไปชิม ถ้าเนื้อในไม่นิ่มไม่เอาเงินใคร จวนหมดแล้วคุณขา รีบมาหาซื้อไวๆ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก มะพร้าวบ้านนอกเนื้อดิบหวานใน โอ้ยเด้ชาย มาเด้ออ้าย มากินมะพร้าวอ่อน อากาศฮ้อนๆ หวานชื่นทางใจ เหมาก็ได้ลดเคิ่งราคา แถมแม่ค้าตาหวาน อย่าสินานคุณพี่ เนื้อในนี้นิ่มอ่อนทั้งหอม ถ้าสิยอมเสียเงิน เชิญให้เชิญกินได้ ติดใจแล้วมื้อใหม่มาหาน้องสิลดราคา ถ้าพี่มาสิจองไว้ พี่มาสิจองไว้ มะพร้าวอ่อนๆ ใครซื้อแถมช้อนให้ก็ยังไหว เชิญลิ้มกินเสียจะได้หายเหนื่อยเพลียอ่อนใจ ใครมาซื้อไปชิม แม่ค้าแถมยิ้มให้ก็ยังไหว คุณคะ คุณขา อุดหนุนสินค้าคนไทย แม่ค้าตาหวานจะได้กลับบ้านไวๆ เหลือมะพร้าวสองสามลูก วันนี้ขายถูกไม่ต้องเอากำไร โอ้ยเด้ชาย มาเถอะนี่ อุดหนุนอีกหน่อย ซื้อไปฝากเมียน้อยทางบ้านแม่เปียง เว้าเกลี้ยงๆ แม่ค้าแฮงใจดี อยากสิมีแฟนไหนอวยมาหาน้อง ขายกะคล่อง คุยจากะคล่อง คันได้แฟนจั่งน้อง จ๋าเว้ามวนหู บ่หยอกสู้อย่าขี้ถี่เงินหลาย คันได้ชายเป็นแฟนบ่ห่วงเลยเงินล้าน บ่ห่วงเลยเงินล้าน